สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันเสาร์ของวันอาทิตย์ที่สามครับมื้อนี้ เป็นวันอาทิตย์ยังเป็นมื้อวันหยุดพักผ่อนกันอยู่นะครับของมนุษย์เงินเดือน เพิ่นนะครับ อาครับเสาร์นี้ อากาศสดใสนะครับ ทางบ้านแอดวิไลนะครับ อาการงานนะครับก่อนจะไปทำธุระปาปังไพมั่นนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแอดวิไลกัน มาพบมาเจอกันเมื่อวานนี้นะครับ คุณพี่เซียนไส้นะครับจากสุราษฎร์โทรมานะครับส่งมาเป็นสำนักที่สาม นะครับสำหรับคุณพี่เซียนไส้ นะครับ อะไรกับเมื่อวานนี้แอดวิไลกะมาอ่านเบิ่งคอมเมนต์อยู่นะครับเมื่อคืนนี้กะมี เอฟ ซี อ่ารอคอยของตาจัน นะครับที่เป็นตัวเลขแนวทางจากทางช่องชบานะครับส่งมาให้ แอดวิไลมาลงให้ เอฟ ซี วันหวยออกนะครับเสาร์วันหวยออก ห้าสองตรงๆเดี๋ยวแอดวิไลจะติดต่อไปทางชบานะครับถ้าอาชบาส่งมาเร็วนะครับก็จะได้เร็วนะครับ แนวทางของตาจันนะครับส่งมาให้ และการแนวทางเลขวิ่งที่แอดวิไลสรุปไปนะครับถือว่าเขาหลายสำนัก หนึ่งในนั้นก็มีของเซียนชัยนะครับ มาเฉพาะเลขวิ่งน่าเสียดายนะครับบนอย่างเดียว ของเซียนชัยนะครับเมื่อวานนี้โทรศัพท์พูดคุยกันเพิ่นว่างวดนี้จะส่งมาเฉพาะชุดบนนะครับ ชุดล่างนี้ อาจจะบ่ได้ส่งหรือจังใดนะครับก็ลอง เบิ่งก่อนนะครับเพิ่นว่างวดนี้ว่าจะลงเฉพาะให้ นะครับลงให้เฉพาะชุดบนนะครับ พูดคุยกันอยู่พอสมควรเมื่อวานนี้นะครับ เซียนไส้เพิ่นโทรมาช่วงบ่ายๆนะครับ <coughs> คืองวดที่ผ่านมาครับวิ่งสี่กับห้านะครับปรากฏว่า แนวทางนะครับ ที่ติดห้านะครับ ห้าเป็นหลักสิบจะมีแค่ห้าแปดห้าเจ็ดห้าเก้านะครับ เอฟ ซี เสียดาย เพราะว่าเลขหลักหน่วยของเพิ่นมันจะมีเจ็ดแปดเก้าแค่นั้นนะครับ ไม่มีสอง ได้มาที่เจ็ดแปดเก้านะครับ นั่นคือหลักหน่วย ตัวเลขแนวไทยอ่าตัวเลขแนวทางของเซียนชัยนะครับจะบอหลายชุด อ่าหลักหน่วยจะไม่เกินสามตัวบางรอบจะมีแค่สองตัว นะครับ งวดนี้นะครับเซียนชัยก็ได้ส่งมาแล้วนะครับ งวดนี้นะครับ ย้ำว่า บอกเลยว่า หลักหน่วยเป็นตัวเก่าตัวเดิม เพียงแต่ว่าเลขวิ่งหลักสิบ เปลี่ยนตัวนะครับ อ่านะครับหลักหน่วยยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมได้เจ็ดแปดเก้าเหมือนเดิม นะครับตามสูตรที่เพิ่นส่งมาให้แต่ว่า หลักสิบ จะเป็นตัวใหม่ง่ายๆครับหกชุดคือเก่าเหมือนเดิมอ่ะเอามาเบิ่งกัน อาฝากแชร์ไปนะครับให้กำลังแรงใจเซียนชัยนำ แอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณคุณพี่เซียนชัยนะครับ ที่คำนวณเสร็จแล้วก็ส่งมาให้ทันทีเลยนะครับ อามาเบิ่งเลขวิ่งกันก่อน นะครับวิ่ง คือแอดวิไลบอกนะครับหลักหน่วยได้ตัวเก่าตัวเดิม วิ่งมาที่งวดนี้ได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับ บนอย่างเดียวนะครับของเซียนไส้ ได้ศูนย์กับหนึ่ง ได้ศูนย์กับหนึ่ง บนอย่างเดียวเด้อครับ เอฟ ซี ของเซียนไส้นะครับ บรูว่าลางเพิ่นบอกว่า ลางจะงวดงวดนี้นะครับจะคำนวณแต่ชุดบน คงจะล่อเบิ้งสูตรนะครับเพราะว่าสูตรมันเคลื่อนนะครับเพิ่นว่า อ่าครับ วิ่งศูนย์กับหนึ่งหน่วยบน นะครับ คือแอดวิไลบอกนะครับหลักหน่วยได้ตัวเก่าตัวเดิม ได้มาที่เจ็ดแปดเก้า นะครับเจ็ด บ่แน่นะครับอาจจะมาหวดนี้ก็ได้ แปดเก้า ได้ตัวเก่าตัวเดิมนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้เจ็ดแปดเก้า งวดนี้ได้ตัวเก่าตัวเดิม อ่ะจับคู่ครับ คือเก่าเหมือนเดิมหกชุด ง่ายๆครับเพราะว่าเพิ่นยืนรักแล้วครับศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้าครับ ต่อไปก็หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งแปดก้อนนะครับ เอฟ ซี เอาบ่ไปหยัง ตามที่จริงต้องเขียนหนึ่งแปดก้อนครับ แอดวิไลก็ใส่หนึ่งเก้าก่อน ว่ามันสิออกหนึ่งเก้ากับ เอฟ ซี อ่ะเอาหนึ่งแปดที่หลังก็ได้ แต่ว่าตัวที่วงกลม เม็ดเดียว นะครับตัวที่วงกลมคือเม็ดเดียวตัวใดนะครับมาเบิ่งกัน อ่าเลขวิ่งนะครับเซียนชัยวงกลมไปที่ หนึ่งนะครับ เอาวงกลมไปที่หนึ่ง แล้วก็ ชุดจับคู่ครับจะมีศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า อ่ะหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับอยากวิไลเขียนขาม ฝ่าวเกิน แต่ว่าเซียนไส้นะครับวงกลมเม็ดเดียวด้วย เอฟ ซี หนึ่งแปด อ่าบนนะครับบน ที่เหลืออ่าที่เหลือ อ่าเส้นไส้กระบอก ให้บอก เอฟ ซี ว่าบ่ได้ตัดถิ่มเด้อพอวิไลนะครับที่เหลือนะครับจะเหลือศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า อ่าหนึ่ง เจ็ดกับหนึ่ง เก้าที่เหลือบ่ได้ตัดถิ่มนะครับ อ่ามักสอบก็สามารถจัดได้คือเก่าเหมือนเดิม ครับถือว่าสรุปเลยคลิปเดียวจบสำหรับชุดบน อ่าสรุป มื้อนี้วันที่สามนะครับวันอาทิตย์ที่สาม สรุปให้วันที่สามนะครับ สรุปวันที่สาม ช่วงหัวเสาแบบนี้ยุ่งหลายนะครับ เอฟ ซี ยุงรำคาญออก ยุงใหญ่ ยุงตัวใหญ่ๆนะครับสายๆมากกับพายกันนี้ เอาครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แคปหน้าจอกันนะครับแคปหน้าจอกันเลยนี่คือเซียนชัยนะครับ เซียนชัยบอกว่า งวดนี้น่าจะบ่ได้คำนวณให้นะครับสำหรับชุดล่างนะครับ เพราะว่าเพิ่นจะเลี่ยงสูตรใหม่เพิ่นว่านะครับอ่ะบ่เป็นหยังนะครับ เอาแต่ชุดบนก็ปล่อยเฉพาะชุดบนนะครับขอกราบขอบคุณขอบคุณ คุณพี่เซียนชัยเป็นอย่างสูง และกะที่ขาดบ่ได้ก็คือ เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตามกันมาอย่างเหนียวแน่นนะครับน่าเสียดาย ครับห้ามาบนมาล่างนะครับห้าสอง ห้าศูนย์ อางวดนี้เข้ามาลุ้นกันว่าสุดจับคู่ของเซียนชัย ระหว่าง เน้นคือหนึ่งแปดนะครับที่เหลือนะจะเข้าจากคู่บอนะครับแอดวิไลมีความเชื่อลึกๆนะครับงวดนี้ ตัวเลขแนวทางของเซียนชัยตัดแตกแน่นอนนะครับ หลักสิบเปลี่ยนตัวคือศูนย์กับหนึ่งนะครับเด่นไปที่หนึ่ง อ่าหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะครับหนึ่งแปดมีแค่นั้นนะครับ อาสำหรับคลิปนี้จากลากันไปครับเสาร์นี้นะครับให้คุณพ่อคุณแม่มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ